Ja, immer, oder?
ยาสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องสาวหนองคายในเยอรมันนีค่ะ วันนี้บรรยากาศดีนิดหน่อยนะคะ สาวหนองคายก็จะมาทำบาร์บีคิวกินกับคุณสามีนะคะ มันจะเข้าหน้าหน้าร้อนแล้วนะคะ นี่บ้านสวนที่สาวหนองคายหลังหรือหลังบ้านนะคะ ที่สาวหนองคายทำไว้เมื่อปีที่แล้วค่ะ ก็จะมาสภาพแบบนี้นะคะ เพราะว่าหน้าหนาวไม่มีเวลา ไม่มีใครทำสวนกันนะคะทำสวนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูสภาพเลยนะคะ ตอนนี้ นี่คือแปลงผักที่สาวหนองคายปลูกไว้นะคะ ก็จะมีเตรียมดินเรียบร้อยแล้ว ดอกไม้นะคะ นี่บ้านสาวหนองคายเองนะคะ ยังหนาวอยู่นะคะ ลม วันนี้ก็สภาพอากาศก็จะลมหน่อยๆนะคะ ไม่ไม่หน่อยหรอกค่ะ ลมเยอะมากแล้วก็ ความเย็นก็สิบองศานะคะ อาหารวันนี้นะคะ นั่งกินสวนบ้านเรา นี่ค่ะคือบรรยากาศนะคะ ชาซีไฮ
Hi, สวัสดีครับ Oh, das wird schnell gehen, das Hähnchen.
นี่ค่ะ วันนี้ขออนุญาตพูดภาษาไทยนะคะ ภาษากลางนะคะ วันนี้ไม่ได้พูดภาษาอีสานบ้านเฮานะคะ ภาพก็จะเป็นแบบเบลอๆหน่อยนะคะ เพราะว่าแสงอาทิตย์ค่ะ มีใจก็ตามมาเลยนะคะ
Oh, fast ein bisschen heiß. Muss ich das mal da hinten hinpacken?
กินออเดิร์ฟก่อนนะคะ ก็คือ มันฝรั่งค่ะ เป็นไงบ้างคะ สีสัน ชิ้นใหญ่ๆค่ะ
Oh, das ging aber auf einmal schnell. Oh.
อืมอืมปลาซี่โครงมันใหญ่ ชิ้นใหญ่น่าอร่อยไหมคะอืม
Hm?
อืม
So.
อร่อยมาก ดูค่ะทุกคนนี่คือชิ้นสเต็กนะคะสเต็กสเต็กสเต็กนะคะ ชิ้น ใหญ่ๆเลยค่ะมาค่ะ เดี๋ยวกินให้ดูนะคะ ชิมนิดนึง อืม อร่อยมากค่ะ
อืม
อร่อยไหม
อืมแซ่บ
อืม
แซ่บหลาย <laughs> Lecker.
นี่แหละค่ะ คือคนที่เยอรมัน ถ้าเขาเจอแดด ถ้าบรรยากาศดีๆเขาก็จะ มานั่งรวมกลุ่มกันนะคะ กินข้าวแล้วก็ ทำอาหารแล้วก็หรือว่าจะทำบาร์บีคิวกินกันนะคะ เพราะว่าที่นี่จะไม่ค่อยมีแดดกันนะคะ หน้าหนาว สำหรับวันนี้สาวหนองคายก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่ เจอกันครั้งหน้าคลิปใหม่ ฝากติดตาม ช่องสาวหนองคายในเยอรมันนีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวหนองคายในเยอรมันนีค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ